สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ วันนี้มาผจญภัยหาเห็ดหาจิหล่อ หาปูได้อะไรเอาอย่างนั้นนะคะ เอาทุกอย่างที่ขวางหน้ามากับป้าลองป้าลองไปแล้ว ป้าลองนำหน้าไปแล้ว เมื่อยเด้ เมื่อยนะคะ เมื่อยจะต้องไป ไปออกกำลังกายป้าลองเอ้ย ลดไขมัน หลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายหลายวันตั้งแต่เห็ดหยุดออก ก็ไม่ได้มาหาเห็ด เพิ่งจะเริ่มมานี่แหละ อันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆอยู่นะคะ มาถึงห้วยแล้วลงพักมายาย ลงไปพักนี่ ลงไปพักห้วยนี่ เราจะพักกันที่นี่นะคะ พักกินข้าวกันตรงนี้นะ พักกินข้าวที่ห้วยนี่ เราจะพักที่นี่ก่อน แล้วค่อยไปต่ออีก อ๋อ น้ำใสจะกินน้ำอยู่นี่แหละ
กินก็ได้
กินได้
อ้าวโอเค
นี่ พักตรงนี้ก่อนนะคะ จะพักกันตรงนี้นะคะ นี่ เมื่อยแล้ว จะพักกันตรงนี้ก่อน พักกินน้ำกินข้าวนะคะ นี่นะคะ อาวุธของยายรองพร้อมเลยหนักทั้งอาวุธก็พอแหงอ๋อนะคะ ตอนนี้เราก็กันพากันพักกินข้าวนะคะ พักกินข้าวอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็พักก็ไปหาปูด้วยอันนี้ยายหนิงก็จะเอาปลาร้านะคะ เอาตอนปลาร้าไปให้เอาไปออยปูออกมาเจ้าตอนปลาร้าไปออยปูออกมานะคะ ปูมันจะกินอาหารหรือเปล่าเนี่ยนะคะอบทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ มันจะออกมาไหมคอยดูนะคะ แล้วเราก็จะออกจอบดูเฝ้าดูนะคะ เราจะยืนเฝ้าดูอยู่ตรงนี้ว่ามันจะออกมากินไหม มันออกมากินเราก็จับเอา อ๋อ ตรงนี้ไม่น่าจะเอาไปไว้ตรงหินนั้น มันถึงจะออก พากันหาปูนะคะ ตอนนี้นะคะ หาจับปูไปป่น มาหาจิหล่อ ไม่ได้จิหล่อก็หาปูนะคะ พอมาถึงจุดที่น่าหาปูก็หาปู ไปถึงจุดที่หาขุดจิหล่อก็หาจิหล่อนะคะ ตรงนี้มาถึงแหล่งน้ำอันห้วย เป็นห้วยวังยาว ห้วยวังยาวไหลลงมาแต่ ไหล ห้วยวังฮีนะคะ ห้วยวังฮีอยู่ข้างบนนู้นนะคะ แต่นี้เป็นวัง มาถึงนี่ก็เรียกว่าวังยาว ถ้าขึ้นไปนู้นก็เป็นห้วยวังฮีนะคะ ลงไปข้างล่างลงไปก็จะเป็นดานดอกฮัก ยายลองลงไปนู่นแล้วนะ พากันส่องหาปูนะคะ ตอนนี้ค่ะ ปูนี่มันไม่ใช่ว่าจะเร็วนะคะ มันไม่เร็วเหมือนปูนานะคะ จะเอาปูไปปล่อยนะคะ หาปูไปเลี้ยงค่ะ ตอนนี้เราจะมาหาปูภูเขา เอาไปเลี้ยงทดลองดูนะคะ อุ้ย น้ำลึกขนาดนี้มันไม่เห็นมันหรอก เอาไม่ได้ ต้องไปหาห้วยน้อยๆ ขึ้นไป มันเยอะมากนะคะ มันอยู่แถวหลืบหินนี่ค่ะ มันอยู่แถวตามหลืบหินนี่แหละ เยอะมากเลย แต่มันไม่ออกมา มันจะออกมาเฉพาะช่วงกลางคืน กลางวันอย่างนี้มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ส่องหาก่อน จะอยู่แถวหลืบหิน เราก็จะหาเอาไป จะทำไปเป็นเพาะพันธุ์ จะทำเพาะพันธุ์ปูคาย เขาเรียกว่าปูคายนะคะ จะเอาไปเพาะพันธุ์ปูคายเลี้ยงดูนะคะ ไปแล้วก็จะไปซื้อท่อ แล้วก็จะเอาหินใส่ แบบนี้ทำน้ำเย็นๆ
เห็นตัวหนึ่งไปใส่ละ
ฮะ ยายลองเห็นตัวหนึ่งหายแล้วเหรอ ฮะ นี่
ตายแล้ว
โอ้ย ไม่ทันจ้อย เข้าหลืบหินแล้ว
ตัวน้อยๆ หนึ่ง
ได้ป่ะยาย
อุ๊ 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 หลุดแล้ว
อุ้ย ขนาดได้ถุงมือ อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหนีบอีปิ อีปิ ปูหนีบอีปิ อีปิ ยายลองเด้อ นี่ค่ะ
นั่นตัว ไอ้ยาหนิงซะ
ยายหนิงจะเอาไปเลี้ยง
เขาอันนั้นกว่ายาย
จะเอาไปทำเพาะพันธุ์เลี้ยงปูคายดูนะคะ จะได้ผลหรือไม่ได้ผล ลองดูนะคะ เขาบอกว่าเลี้ยงง่าย
โอ๊ย
เขากินอาหารใช่ได้ยาย
เลี้ยงง่ายก็มันขึ้นอยู่ที่คนขยันเด้อ
มันก็ไม่ได้ยากนะยาย ก็เอาแค่อาหารให้มันกินเนื้อหมู โครงไก่ ให้มันกินแต่ละวันแต่ละวัน เอา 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 โอ้ย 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 ระวังลื่นล้มเด้อ โอ้ย ข่อยบ่เหยียบไปแถวน้ำ ข่อยสิเหยียบแถวบ่มีน้ำ ข่อยย้านล้ม ข่อยเคยถูกแล้ว เคยล้มแล้วครั้งก่อน ครั้งนั้นที่มาหาเห็ดล้มคนเดียว หลาบเลย กลัวมาก กลัวความลื่นมาก ก็เลยต้อง เอา ย่างกันไปแบบนี้ อ้าว ดูสิ ตัวนี้มีไหม โอ้ย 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 ตาล่มแท้ๆ ล่มเด้อ ตายเลย ตายเลย ไปไหนแล้ว หายจ้อย บ่ทันซ้ำ โอ้ย ไปซะ
ตัวมากใหญ่เขาหูไปแล้ว ย่าหนิงเอ้ย
ตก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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่กระปู
ไม่ใช่กระปู โอ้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 
ทำไมวะ
โอ้ย
เจ้านี่ก็ได้
โอ้ นอ โอ้ย อ้าว ลืมจบคลิป โอ้โห งั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาผจญภัยกับยายรองหาปูนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ